รางวัลใหญ่หรือเปล่า เออ รางวัลใหญ่มากคุณผู้ชม โอ้โห บวกได้เท่าไหร่ รางวัลใหญ่ เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ รู้สึกว่า เออ จะเหนื่อยๆนะวันนี้นะคุณผู้ชม วันนี้ทุนไม่มากนะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับ กับบรรยากาศเบื่อๆ อู้ บวกมาเจ็ดสิบห้าบาท ยังได้อยู่ วันนี้ เออ ก็มาอยู่ที่เกม เออ เกมอะไรไม่รู้คุณผู้ชม หาดูเองแล้วกัน เกียดพูด โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ คือบรรยากาศอย่างนี้คือแบบรู้สึกว่าเหมือนจะเล่นไม่แตกเลย คือมันเหมือนมันจะไม่แจกรางวัลแน่นอนอ่ะ อืม เอา บวกมาอยู่ เข้าอีก เออ ก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ เอา ร้อยยี่สิบก็มา เออ บวกสิบแปด อย่าบวกดีกว่า ถ้าจะบวกแค่นี้ เอา เงียบเลย ทีนี้ เอียงวะ scatter ทำไมไม่เข้าวะ อยากได้ scatter อย่างเดียวนะคุณผู้ชม คือถ้าได้ scatter นะ มีสิทธิ์ได้ลุ้น เออ ลุ้น ลุ้นรางวัลใหญ่ ทำนองนั้น ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม มา มาดูหวย free spin ไม่มาเสย ขอละ มาลุ้นกันคุณผู้ชม ผมหัวร้อนแล้วตอนเนี้ย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ free spin มาดิ โอ้ย ยังวะ ไม่เข้าเลยวะ ให้แค่นี้ เอาเงินไปซื้อเกลือเหรอ โอ้ มันจะไม่มาจริงเหรอ เอ้ย มาว่ะ scatter โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ มาลุ้นกันดีกว่ามา มาลุ้นกันนะครับ free spin แปด free spin โอเค Y เข้ามาแล้ว อันดับแรกคือเรามาลุ้นเอิม free spin ดีกว่า อย่าเพิ่งลุ้นรางวัลเลย ถ้าเรามี free spin เยอะ เราก็มีโอกาสที่จะลุ้นรางวัลใหญ่ ตอนนี้เราบวกมาอีกสอง free spin แล้วนะ เราก็มาลุ้นตัว Y ต่อดีกว่านะคุณผู้ชม ที่เป็นสัญลักษณ์มืออ่ะ เนี่ย โอเค บวกมาอีกสอง ถ้าตัวนี้บวกเพิ่มคือเราอาจจะไม่อาจจะเราก็จะได้ free spin เพิ่ม โอเค มีห้า free spin ละ ยังลุ้นได้ต่อ รางวัลใหญ่หรือเปล่า เออ รางวัลใหญ่มากคุณผู้ชม โอ้โห บวกได้เท่าไหร่ พันห้า โอเคคุณผู้ชม เหมือนจะง่วงมากเลยคุณผู้ชมวันนี้ รางวัลใหญ่หรือเปล่า บวกมาสองร้อยแปด เออ ก็ยังได้อยู่ บวกมาเท่าไหร่ หกสามสาม อย่าลืมนะซื้อหวยงวดนี้ หกสามสาม รางวัลใหญ่ เอ้ย เอ้ย บวกอีกแล้ว นึกว่าจะไม่บวกซะละวันนี้ โอ้ย คือผมไม่มีกระจิตกระใจจะเล่นเกมเลยนะวันนี้ แต่คือถ้าบวกมาแบบนี้ก็ ก็ขอบใจมากนะ คุณหมอคง สอง free spin สุดท้ายนะคุณผู้ชม จะได้หรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันต่อเนาะ ได้เท่าไหร่ เออ ห้าร้อยหกสิบ คือน่าจะบวกมาเยอะอยู่นะ โอเค สุดท้ายแล้ว ได้เท่าไหร่ หกร้อย โอเค ได้ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะ คือวันนี้นึกว่าจะไม่ได้รางวัลอะไรซะละ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคุณผู้ชมนะ เออ ชื่อเกมอะไรไม่รู้ ผม ผมจำไม่ได้ละ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าต้องแตกเยอะกว่านี้แน่นอน จะบวกให้ถึงแสนให้ได้ รับปากเลย คือยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่